เรื่องราวของพระเทวทัตในพุทธประวัติถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่สอน ให้เห็นถึงผลของการกระทำที่ขัดต่อหลักธรรมอย่างไรก็ตามหากพิจารณาสมมติฐานว่า พระเทวทัตไม่มรณภาพ และยังดำรงชีวิตต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาและพระพุทธศาสนา คำตอบขึ้นอยู่กับเส้นทางและการกระทำในอนาคตของพระเทวทัต ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองแนวทางใหญ่ 1. เส้นทางแห่งการกลับตัวและปฏิบัติธรรม หากพระเทวทัตสำนึกผิดในสิ่งที่ตนได้กระทำเช่นการพยายามลอบสังหารพระพุทธเจ้า และการสร้างความแตกแยกในสังฆะเขาอาจใช้ชีวิตที่เหลือไปกับการแก้ไขข้อผิดพลาด และปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ผลกระทบในกรณีที่กลับตัว พระเทวทัตจะกลายเป็นตัวอย่างที่ดีในการกลับตัวกลับใจ การเปลี่ยนแปลงของพระเทวทัตจะกลายเป็นตัวอย่างสำคัญให้กับคนในยุคนั้น และยุคปัจจุบันว่าแม้แต่คนที่เคยหลงผิด และทำกรรมหนักก็สามารถปรับปรุงตัวได้ด้วยการตั้งใจปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกับกรณีขององคุลิมาลที่เคยเป็นโจรฆ่าคนแต่กลับใจจนได้บรรลุธรรมในที่สุด ข้อคิดไม่มีใครไร้ค่าหากยังมีโอกาสแก้ไขสิ่งผิด พุทธศาสนาอาจได้รับแรงบันดาลใจจากการเปลี่ยนแปลงนี้ พระเทวทัตที่กลับตัวอาจช่วยเพิ่มศรัทธาในพุทธศาสนาได้ เพราะเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้เห็นถึงพลังของการปฏิบัติธรรม และการให้อภัยในศาสนา ตัวอย่างสมัยใหม่ มีกรณีในยุคปัจจุบันที่นักโทษหรือผู้เคยกระทำผิดร้ายแรงได้เปลี่ยนแปลงตัวเองและกลายเป็นบุคคลที่มีคุณค่าในสังคม เช่นนักโทษที่กลับใจและเผยแผ่ธรรมในเรือนจำ 2. เส้นทางแห่งการยึดมั่นในอัตตาและความทะเยอทะยาน หากพระเทวทัตยังคงดำรงชีวิตโดยยึดมั่นในความคิดของตนเอง และไม่สำนึกในความผิดการกระทำของเขาอาจสร้างผลกระทบเชิงลบทั้งต่อพระพุทธศาสนาและสังคม ผลกระทบในกรณีที่ไม่กลับตัว การขยายความขัดแย้งในสังฆะ พระเทวทัตอาจพยายามสร้างกลุ่มสงฆ์แยกตัวหรือดำเนินกิจกรรมที่ขัดแย้งกับพระพุทธศาสนา ซึ่งจะทำให้เกิดความแตกแยกและความสับสนในหมู่สาวก ตัวอย่างการเสนอข้อปฏิบัติเคร่งครัด 5 ประการเช่น ห้ามพระอยู่ในบ้านห้ามฉันอาหารที่ชาวบ้านทำเองเป็นต้น หากแนวคิดเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไป อาจสร้างนิกายที่ห่างไกลจากคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้า การเสื่อมศรัทธาของประชาชน การกระทำที่ขัดต่อธรรมของพระเทวทัตอาจทำให้ประชาชนบางส่วนเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะเห็นว่าผู้นำทางศาสนาบางคนไม่ปฏิบัติตามหลักธรรม การเกิดนิกายใหม่ที่บิดเบือนคำสอนดั้งเดิม หากพระเทวทัตสามารถรวบรวมผู้ติดตามได้สำเร็จอาจทำให้เกิดนิกายใหม่ ที่ไม่สอดคล้องกับคำสอนแท้จริงของพระพุทธเจ้า ตัวอย่างสมัยใหม่ มีกรณีบางกลุ่มในศาสนาพุทธที่ตีความหลักธรรมไปในทางที่บิดเบือน เช่นการเน้น เรื่องวัตถุสิ่งของหรือการแสวงหาลาภยศจนละเลยหลักธรรม 3. บทเรียนจากพระเทวทัต ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่พระเทวทัตกลับตัวหรือไม่เรื่องราวของเขายังคงเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในธรรมะ ผลของการกระทำกรรมวิบาก พฤติกรรมของพระเทวทัตแสดงให้เห็นถึงผลของอกุศลกรรม เช่นการลอบสังหารพระพุทธเจ้า และการสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์ทำให้เกิดวิบากกรรมหนัก ความสำคัญของการให้อภัยและการไม่พยาบาท แม้พระเทวทัตจะกระทำการร้ายแรงต่อพระพุทธเจ้าแต่พระองค์ยังคงแสดงความเมตตาไม่พยาบาท การปล่อยวางและความไม่ยึดมั่นในอัตตา การกระทำของพระเทวทัตที่มุ่งหวังยศถาบรรดาศักดิ์และความโดดเด่น เป็นตัวอย่างของการยึดมั่นในอัตตาที่นำไปสู่ความทุกข์และความล้มเหลว 4. ตัวอย่างในพุทธประวัติที่คล้ายคลึงกัน องคุลิมาน เดิมเป็นโจรที่ฆ่าคนเพราะความเชื่อผิดแต่เมื่อกลับตัวก็กลายเป็นพระอรหันต์ พระอุทายี แม้เคยมีพฤติกรรมที่ขัดกับหลักธรรมแต่ก็ยังคงอยู่ในสังฆะและได้รับโอกาสปรับปรุงตัว สรุป หากพระเทวทัตไม่มรณภาพเส้นทางของเขาอาจเป็นตัวอย่างสำคัญ ที่ช่วยเสริมสร้างธรรมะในสองด้าน ด้านบวก หากกลับตัวและปฏิบัติธรรมอาจกลายเป็นตัวอย่างของการแก้ไขตนเอง ด้านลบ หากยังคงยึดมั่นในความทะเยอทะยานอาจสร้างความขัดแย้งและความเสื่อมศรัทธา ดังนั้นเรื่องราวของพระเทวทัตจึงเป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงผลของการกระทำและความสำคัญของการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง